โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม COOKIERUN Kingdom นะครับ คลิปนี้ก็ พิมพ์ตัดคุกกี้แห่งโชคชะตา มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พิมพ์นะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเปิดทั้งหมดเลยนะครับผม <coughs> ก็โดยคลิปนี้ผมหวังว่าจะมีลุงเข็มเนี่ย ไม่ต้องถึงการันตีก็มานะ <laughs> เออ ก็ขอสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอกันจนจบนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม ไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับผมตาหวานครั้งแรกครับ มารอบนี้มาดูนะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ เป็นลุ้นกันเลย ก็เด้งมาแค่ตัวเดียว ผมกดข้ามเลยนะครับ คุกกี้ต้องลำบากคืออะไรอะตัวอะไร ตัวอะไรวะไม่คุ้นอ๋อไอ คุกกี้หงอคง <laughs> เออผมเรียกไอตัวนี้ว่าคุกกี้หงอคงนะครับ เออก็มันคล้ายๆดีเนาะเออ โอเคครับ มาต่อเลยครับผมทุกคน มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างครับ โบ๊ะโอ้โหสวยครับผมสองครั้งติดโอ้โหงี้หวานเจี๊ยบเลยครับ วงการเกมเด้งมาโอ้โหเด้งมาอันเดียว ผมกดข้ามเหมือนเดิมครับ ต้องมองการไกลกว่านี้ คือตัวอะไรครับ น่าจะแบบคุกกี้ลูกผู้ดีหน่อยเนาะ เฮ้ยดูเหมือนผมจะยังไม่เคยได้หรือเปล่าครับตัวนี้ น่าจะใช่นะ เรียบร้อยครับ super epic ตัวนี้ผมไม่เคยได้นะครับ โอเค ถือว่าปลดล็อกคอลเลกชันใหม่นะครับทุกคน โอเคครับ และตรงนี้มาอีกครับผม มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เรียบร้อย เป็นราชาพูดนะครับ อืม ก็ ถือว่าผลประกอบการได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็ยังมีอีกห้าสิบนะครับ จัดเลยครับ อย่ารอช้าครับผม อย่ารีรอ เอาเลยปึ้ม โอ้โหจังหวะนี้ยังสวยครับ ผ่าสองทีรวด เอ้ยไม่ใช่ ตาหวานสองทีรวดนะครับ โอ้โห แล้วออกมาแค่อันเดียวผมกดข้ามเลยนะ ฟึบ โอเค เป็นระดับ super epic ตัวขี่มาน้ำนะ เออ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเก่งไหมนะ ตัวนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างก็ไม่รู้นะครับ <coughs> อ่ะ มา จะมาลุยกันต่อเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้ครับ โอ้โห เรียบร้อย ตาหวานสามครั้งรวดเลยนะครับผมถือว่าสวยอยู่แต่ออกมาแค่อันเดียวนะ ก็กดข้ามเลยครับ โอ้โห ระดับ epic นะ ลุงเข็มไม่มาเลยอะลุงโอ้ยลุงมาหน่อยลุง เข็มจัดเลยตอนเนี้ย มาครั้งที่สี่โอ้โหครั้งที่สี่ไม่ได้ครับ แม่มดบอกอย่าเอาเยอะนะ เปลืองเออ แม่มดบอกอย่าเพิ่งโลภนะ เออ มาดูครับได้ไหมมาไหมเรียบร้อยโอ้โหตาหวานล้วนๆนะครับ แบบนี้ชอบครับ คนสุ่มชอบ คนสุ่มชอบโอ้โห Epic ปะเนี่ย อย่านะขอร้องละ <coughs> ตาสุดท้ายแล้วเนาะ สุดท้ายแล้วครับผม ร้อยยี่สิบ ครั้งหมดแล้วโคตรเร็ว หมดแบบรวดเร็วมาลุ้นกันครับ บึ๊บ โอ้โห epic ว่ะทุกคน อ้ายเค็มจัดเลยครับ โอ้โห อีกทีมา เรียบร้อยหมดครับ <laughs> rate โคตรโหดมาครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่แม่มดนะครับผม เอ่อหนึ่งร้อยสิบครั้งนะครับ ก็รอบนี้ ต้องได้แล้วครับทุกคน มา roll แรกสิบ roll แรกจะเป็นยังไง ฟึบ โอ้โห หวานเจี๊ยบ ต้องอย่างนี้ดิวะ ใช่ปะ วงการเกม มันต้องอย่างนี้ มันต้องเอาใจผู้เล่นหน่อยใช่ป่ะ เออ สวยครับ สวยสวย มาครับ ขออีก ขออีก ขอตวงอ่ะ แบบไม่หลุด rate อ่ะ เออ เพราะว่าจากคลิปก่อนนั้นได้มาตัวหนึ่งนะ สวยเลยครับ ก่อนก่อนการันตีอ่ะ ถือว่าใช้ได้ครับทุกคน มารอบนี้ขอละ มาแล้วทุกคน มาแล้วครับ ฟึบว่าไง เปิ้ง โอ้โห เจ็บจี๊ดเลยครับ epic ฮะ โอ้โห เฮ้ย หรือไม่ใช่ เอาดี อัศวินดำหมอ โอ้ ไม่ใช่แล้วทุกคน โอเค <laughs> นึกว่าอัศวินดำมานะ อืม โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับผม อ่าโอเคครับ และตอนนี้เราเดินทางกันมามากกว่าครึ่งแล้วนะ โหบอกเลยว่า rate โคตรโหดนะครับผมจนผมไม่รู้เนี่ยจะ อธิบายครับว่าโหดสำหรับตู้แม่มดยังไงดีนะ เออ ก็ผมขาดอีกอีกประมาณ หนึ่งพัน ชิ้นผมก็จะได้การันตีแม่มดนะ ซึ่ง ผมขอหาดูก่อนนะว่ามันมีให้ผมบ้างไหมนะ ก็ไม่มีก็ต้องอาจจะต้องเติมเพิ่มนะครับ อืม น่าจะต้องเติมเพิ่มจริงว่ะทุกคน โอเค น่าจะต้องเติมเพิ่มแล้วล่ะ เพราะว่า มันหมดแล้วอ่ะ <laughs> มันหมดแล้วอ่ะ มันไม่มีแล้วอ่ะ เออ ทุกคน อ้าวมาครับและในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับอืมได้มาแบบเยอะพอสมควรเลย ก็ เดี๋ยวจะมาเปิดกันต่อนะครับ เออนี่ก็แวะดู rate นะครับว่ามันมีอยู่จริงไหมแม่มด <laughs> เออ rate โหดจริงๆครับอืมอุ้ยแพ็คนี้ก็น่าสนใจนะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเองนะครับ โอเคครับมาเรามาลุยกันต่อเลยตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ เก้าพันหกร้อย ก็สุ่มได้ประมาณ เก้าสิบ ครั้งนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าแม่มดเนี่ย จะมาให้ผมหรือเปล่าครับโอ้โหเปิดมาสวยๆแบบนี้สาธุเลยครับผมอย่างนี้สาธุเก้าเก้าเก้าเลยครับ โอเคครับและในตอนนี้สุ่มครั้งนี้โอ้โหเรียบร้อยก่อนการันตีนี่ไม่มีเลยนะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคุกกี้แม่มดนะโอ้โหบอกเลยว่าเจ็บปวดจัดๆเลยนะครับผม เจ็บปวดมากนะครับก็เลี้ยงเหลืออีก สี่พันหกร้อย อันนะก็เหลือก็คือสุ่มได้ประมาณ สี่สิบ ครั้งนั่นเองนะ แม่มดของผมก็ขึ้นสามดาวแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน